ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกถึงห้องที่ซ่อนเรื่องราวลึกลับ และประวัติศาสตร์อันดำมืด เรื่องราวเกี่ยวกับความตายและความเชื่อ หรือพูดง่ายๆก็คือเรื่องของผี แต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าคงไม่ได้เน้นเรื่องราวความน่ากลัวของผีสักเท่าไหร่ แต่อยากจะเล่าถึงที่มาที่ไปของห้องผีสิงแต่ละห้องมากกว่า และที่ผมแปลกใจก็คือไอ้ห้องผีสิงแต่ละห้องอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นห้องปิดตายหรือว่าเป็นห้องที่ถูกทิ้งรกร้างแบบที่เราคุ้นเคยกันนะนะ คือหลายที่เลยก็มีการเปิดให้บุคคลภายนอกเข้าไปดู หรือว่าเข้าไปพักด้วย มีการจัดเป็นทัวร์ผีเลยด้วยซ้ำคือถ้าพูดง่ายๆอ่ะถ้าคุณมีตังค์อ่ะก็ไปได้ ถ้าอยากจะลองอ่ะนะ พอจะมีเวลาไหมล่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง Vulcan Hotel ประเทศนิวซีแลนด์ เรามาเริ่มต้นกันที่ห้องแรกเลยกับห้องหมายเลขหนึ่งในโรงแรม Vulcan โดยห้องห้องนี้มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับผู้หญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโรส เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความหลอนความน่ากลัวแห่งหนึ่งของโลกเลย โรงแรม Vulcan สร้างขึ้นในปี หนึ่งแปดแปดสอง ด้วยอิฐโคลน ในเขตที่มีชื่อว่า Central Otago ในช่วงยุคนั้นก็คือทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย บริเวณนี้เรียกว่าเฟื่องฟูมากๆ ในด้านอุตสาหกรรมทองคำ มีการขุดทองทำเหมืองทอง มีคนงานกว่า สองพัน ชีวิต มีผับบาร์กว่า สิบสาม แห่ง แต่ปัจจุบันเมืองนี้เหลือประชากรไม่ถึงร้อยชีวิตเลยนะ ก็เรียกว่าเหงาๆเลย ผับบาร์ที่เคยมีที่เคยเฟื่องฟูอ่ะตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว มีแค่โรงแรม Vulcan ที่นี่ที่เดียวนั่นแหละ แต่อย่างที่ได้บอกไปแหละว่าในตอนนั้นน่ะเมืองนี้เฟื่องฟูมากๆ นอกจากแรงงานชายที่ต้องการมาขุดทองที่นี่แล้ว ก็มีหญิงสาวอีกจำนวนมากที่ถูกหลอกล่อให้มาทำงานที่เมืองแห่งนี้ โดยมีเป้าหมายว่าพวกเธอต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น หนึ่งในหญิงสาวเหล่านั้นก็คือโรส เธอเป็นนักร้องที่มีพรสวรรค์ เธอทำงานใน dance hall หรือว่าห้องเต้นรำแห่งหนึ่ง แต่นอกจากงานร้องเพลงและงานเต้นรำแล้ว โรสก็ได้ขายเรือนร่าง หรือพูดง่ายๆก็คือขายบริการให้กับแขกหรือว่าลูกค้าที่ต้องการเธอ โดยใช้ห้องพักที่เธอเช่าไว้ที่โรงแรม Vulcan คอยให้บริการลูกค้าเหล่านั้น โดยหวังว่ารายได้จากการหาเงินเป็นโสเภณีจะสามารถสร้างชีวิตให้ดีขึ้นได้ แต่มันกลับไม่ได้เป็นแบบนั้น ณ คืนหนึ่งโรสได้เชิญลูกค้าคนหนึ่งของเธอกลับไปที่ห้องพัก แต่กลับกลายเป็นว่าลูกค้าคนนั้นคือฆาตกร เขาได้ทำร้ายโรสโดยการบีบคอ และปล้นเอาทองและเงินที่เธอสะสมไว้ แม้ทั้งหมดจะไม่ได้มีมูลค่ามาก แต่มันก็เป็นสิ่งที่เธอสะสมไว้ โดยหวังว่าวันหนึ่งเธอจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ หลังจากที่ฆาตกรได้ทำการสังหารและยึดทรัพย์สมบัติของเธอไป ศพของเธอก็ถูกนำไปโยนทิ้งที่บริเวณทะเลสาบที่อยู่ใกล้เคียง และฆาตกรผู้นั้นก็ไม่เคยถูกจับกุม หลังจากที่ข่าวการตายของโรสแพร่ออกไป ก็ได้มีข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับเธอ เช่น ลือกันว่าโรสได้กลายเป็นวิญญาณคอยหลอกหลอนอยู่ในห้องพักหมายเลขหนึ่งของโรงแรม Vulcan ซึ่งก็คือห้องที่เธอได้เช่าไว้แล้วก็ถูกฆาตกรรมในห้องนั้นนั่นแหละ คือไอ้เจ้าห้องหมายเลขหนึ่งเนี่ยมันหันหน้าเข้ากับถนน โดยห้องก็จะมีลักษณะเรียบง่าย ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเป็นพิเศษให้มันดูน่ากลัว คือดูจากรูปอะมันก็คือห้องพักธรรมดาธรรมดาห้องหนึ่งอะแต่ก็มีรายงานแปลกๆจากแขกผู้เข้าพักแล้วก็พนักงานโรงแรมอะนะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับห้องหมายเลขหนึ่งนี้ อย่างเช่น ผู้ชายที่ได้เข้าพักห้องนี้ก็มักจะรายงานว่า รู้สึกถึงการมีอยู่ของเธอ โดยแขกบางคนก็ได้บรรยายว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรมาผลักเขาลงบนเตียง หรือรู้สึกถึงแรงกดบางอย่างขณะนอนหลับ นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานเกี่ยวกับเสียงแปลกๆอย่างเช่น เสียงครางของผู้หญิง หรือเสียงประตูที่เปิดปิดเอง ถึงแม้ว่าห้องหมายเลขหนึ่งแห่งโรงแรมวอลแคนเนี้ยจะดูเรียบง่ายไม่ได้มีความพิเศษอะไร แต่ก็นับว่ามีบทบาทสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองแห่งนี้มาก บวกกับความเชื่อเรื่องวิญญาณของเธอนั้น ยังคงวนเวียนอยู่ในห้องนี้ มันก็ได้ไปกระตุ้นต่อมความอยากรู้ของผู้คน มีผู้คนจำนวนมากที่ต้องการความตื่นเต้นจากการเผชิญภัย จากเรื่องลี้ลับ และอยากจะสัมผัสกับอดีตอันน่าขนลุกนี้ ปัจจุบันก็ยังคงเปิดให้บริการทั้งที่พักและก็อาหาร แก่ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา โดยเฉพาะผู้คนที่ต้องการพักในห้องหมายเลขหนึ่งห้องนี้ก็สามารถทำได้ แต่ก็ต้องจองล่วงหน้า คือมันก็คงมีคนแบบนี้อยู่นะ แบบกลัวก็กลัวแต่อยากรู้ก็อยากรู้ ห้องขังหมายเลขสิบเจ็ดเรือนจำเก่าแก่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย คุกหรือว่าเรือนจำเก่าแห่งนี้เคยทำหน้าที่เป็นสถานกักกันนักโทษ เป็นเวลายาวนานเกือบ เก้าสิบ ปี มีผู้ต้องขังจำนวนหลายหมื่นคนที่เคยถูกกักขังที่นี่ และยังเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับประหารชีวิตสำหรับนักโทษไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ชีวิต ซึ่งรวมถึงอาชญากรที่มีชื่อเสียงอย่างเนตเคลลี่เป็นอาชญากรที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้นของประเทศออสเตรเลีย หรือบางคนก็มองว่าเขาคือตัวแทนของการต่อต้านอำนาจ และความไม่เป็นธรรมในสังคมออสเตรเลียในยุคนั้น แต่ไม่ว่าใครจะมองเขาในแบบไหนก็ตาม เขาก็ถูกจับกุม และถูกส่งตัวมากักขังที่นี่ และก็ถูกประหารชีวิตลงในปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ ในข้อหาฆาตกรรมตำรวจด้วยการแขวนคอต่อหน้าผู้คนจำนวนมาก นอกจากเนตเคลลี่แล้ว เรือนจำแห่งนี้ก็เคยรองรับนักโทษหลากหลายประเภท ตั้งแต่อาชญากรที่มีความผิดร้ายแรง ผู้ป่วยทางจิต แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ นักโทษที่เคยถูกกักขังที่นี่ มีอายุน้อยที่สุดก็คือ สาม ขวบ ซึ่งไอ้ข้อมูลเนี้ยคงไม่ต้องเล่าอะไรกันมาก ก็พอจะจินตนาการถึงความเศร้าความหดหู่ที่มันเคยเกิดขึ้นภายในกำแพงเหล่านี้ได้ โดยสภาพความเป็นอยู่ในคุกแห่งนี้ก็ถูกอธิบายด้วยคำสองคำด้วยกัน นั่นก็คือโหดร้ายและไร้ซึ่งมนุษยธรรม โดยเรือนจำเก่าเมลเบิร์นหรือว่า Old Melbourne Gaol แห่งนี้มีห้องขังทั้งหมด หกสิบ ห้อง แต่ห้องที่มีชื่อเสียงในเรื่องเหนือธรรมชาติก็คือ Cell สิบเจ็ด หรือว่าห้องขังเบอร์ สิบเจ็ด ที่มันตั้งอยู่ชั้นบนของเรือนจำ และเป็นที่รู้จักกันในฐานะเป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์เหนือธรรมชาติของเรือนจำเก่าแก่แห่งนี้ เช่น เวลาที่เข้าไปในห้องขังเบอร์ สิบเจ็ด เนี้ยจะรู้สึกเหมือนอยากจะสำลัก รู้สึกเหมือนร่างกายถูกควบคุม ประสบการณ์ระหว่างเพศชายกับเพศหญิงมักจะแตกต่างกัน คือผู้หญิงมักจะรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างพยายามทำให้พวกเธอนั้นไม่สามารถออกจากห้องขังได้ เช่นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอรู้สึกถึงแรงดึงที่คอจนทำให้สร้อยคอของเธอนั้นขาดและตกลงพื้น ซึ่งทำให้เธอนั้นต้องวิ่งหนีออกจากห้องขังด้วยความกลัว หรือบางคนถึงขนาดบอกว่าเกิดเป็นรอยขีดข่วนแบบทางกายภาพตามร่างกาย ในขณะที่ผู้ชายนั้นจะรู้สึกตรงกันข้าม พวกเขามักจะรู้สึกเหมือนถูกผลักออกไป คือมันก็จะมีเรื่องเล่าประมาณนี้เล่ากันปากต่อปากต่อไปเรื่อยๆอ่ะจริงๆถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นห้องขังเบอร์สิบเจ็ดนี้ด้วยอ่ะทำไมห้องเนี้ยมันถึงของแรงกว่าห้องอื่นเคยมีบุคคลใดหรือว่าประวัติอะไรที่ทำให้มันแตกต่างจากห้องขังอื่นๆหรือไม่ก็คงไม่มีใครตอบได้แม้ว่าจะมีเอกสารมากมายเกี่ยวกับนักโทษจำนวนกว่า ห้าหมื่น คนที่เคยผ่านเข้ามาในเรือนจำหรือว่าคุกเก่าแห่งนี้แต่เอกสารจำนวนมากก็สูญหายไปในไฟไหม้จึงทำให้เป็นเรื่องยากมากที่จะระบุตัวตนแบบเฉพาะเจาะจงว่าใครกันแน่ที่เคยถูกคุมขังในห้องขังเบอร์สิบเจ็ดนี้แต่ก็ได้มีนักสำรวจนะได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าประตูภายในห้องขังเบอร์สิบเจ็ดเนี้ยมีรอยแปลกๆที่ดูเหมือนจะเป็นรอยกระสุนแต่ก็ไม่มีใครรู้หรือว่าตอบคำถามเกี่ยวกับที่มาของมันได้ทำให้เกิดเป็นความลึกลับเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของห้องขังหมายเลขสิบเจ็ดนี้เข้าไปอีกเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงในด้านความหลอนแห่งหนึ่งของประเทศออสเตรเลียและปัจจุบันเรือนจำเก่าแห่งนี้เขาก็เปิดให้กับบุคคลทั่วไปสามารถเข้าเยี่ยมชมได้นะอารมณ์เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์นะเพื่อให้คนที่สนใจเนี่ยได้เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเรือนจำเออแต่เขาไม่ได้เปิดตอนกลางคืนนะเขาเปิดเฉพาะกลางวัน โรงแรมควีนแอนซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นอีกหนึ่งห้องเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่หลอนที่สุดในโลกกับโรงแรมควีนแอนซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกาโดยก่อนที่จะมาเป็นโรงแรมอ่ะเดิมทีก็เป็นโรงเรียนสำหรับเด็กผู้หญิงหรือว่าโรงเรียนหญิงล้วนที่ให้การศึกษากับเด็กผู้หญิงที่มาจากครอบครัวที่มีฐานะโดยมีแมรี่เล็กเป็นครูใหญ่ก็เรียกว่าเปิดเป็นโรงเรียนเกือบร้อยปีอยู่นะและหลังจากนั้นก็ถูกทิ้งร้างอยู่ประมาณสิบปีก่อนจะถูกปรับเปลี่ยนมาให้เป็นโรงแรมในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ คือเรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้หลังจากที่โรงเรียนปิดไปในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ต่อมามันก็ได้ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นโรงแรมโดยยังคงรักษาความสวยงามของสถาปัตยกรรมในรูปแบบวิกตอเรียเอาไว้ซึ่งในยุคสมัยหนึ่งอ่ะมันก็อาจจะดูหรูหราสวยงามแต่ในขณะเดียวกันก็ได้ไปเพิ่มบรรยากาศของโรงแรมแห่งนี้ให้ดูน่ากลัวเข้าไปอีกโดยเฉพาะห้อง สี่หนึ่งศูนย์ เนี้ยมันเคยเป็นห้องทำงานของครูใหญ่แมรี่เล็กโดยมีผู้คนที่เคยเข้าพักในห้องเนี้ยหลายคนรายงานว่าได้ประสบกับเหตุการณ์แปลกๆในห้อง สี่หนึ่งศูนย์ นี้อย่างเช่นได้ยินเสียงกระซิบหรือรู้สึกถึงการมีอยู่ถึงบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่สามารถมองเห็นหรือว่าอธิบายได้หรือบางคนก็บอกว่าพอเข้าไปถึงในห้องนี้คืออยู่ดีๆก็หนาวเยือกอย่างนั้นน่ะหรือแม้แต่มีคนเห็นภาพของวิญญาณคือหลายคนเชื่อว่าไอ้ประสบการณ์แปลกๆเหล่านี้เชื่อมโยงกับอดีตครูใหญ่แมรี่เล็กที่นี่มาที่ตำนานเกี่ยวกับครูใหญ่คนนี้กันบ้างได้มีเรื่องเล่าว่าแมรี่เล็กมีความรักความผูกพันกับนักเรียนที่นี่เป็นอย่างมากในขณะที่เธอเป็นครูใหญ่ที่นี่เด็กๆก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีแต่เมื่อเธอเสียชีวิตลงความรักความห่วงใยนั้นก็ยังคงอยู่ทำให้ผู้คนเชื่อว่าเธอยังคงวนเวียนอยู่ในห้อง สี่หนึ่งศูนย์ นี้เพื่อดูแลสถานที่ที่เธอรักถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้มันจะไม่ใช่โรงเรียนหญิงล้วนที่เธอรักอีกต่อไปแล้วแม้ว่าวิญญาณหรือว่าผีแมรี่เล็กนี้จะมีจริงหรือไม่แต่เธอก็ได้กลายเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของโรงแรมควีนแอนอย่างปฏิเสธไม่ได้ทำให้ห้องห้องนี้มีเสน่ห์ของความลึกลับบวกกับบรรยากาศที่น่ากลัว ซึ่งโรงแรมแห่งนี้เขาก็เปิดโอกาสให้กับบุคคลที่สนใจ หรือว่าอยากจะเข้าพักในห้อง สี่หนึ่งศูนย์ นี้ โดยเฉพาะนักล่าท้าผีทั้งหลายอะนะ คือเขาก็ไม่ได้ปิดบังเรื่องราวความน่ากลัว หรือว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณต่างๆอะนะ คือตรงกันข้ามเลยเขากลับจิบจับมัน เอามาเป็นจุดขายของห้อง สี่หนึ่งศูนย์ นี้ด้วยซ้ำและสำหรับคนที่สนใจประสบการณ์แบบนี้ก็ต้องจองล่วงหน้านะ ซึ่งก็เดาได้ว่าราคาน่าจะแพงกว่าห้องปกติทั่วไปแน่ๆ ห้องสมุดโกธิกมณฑลนอร์ทฟอล์กประเทศอังกฤษ ห้องสุดท้ายที่จะเล่าเนี้ยคืออาจจะแตกต่างจากห้องที่เล่ามานิดหน่อยอะนะ เพราะว่ามันคือห้องสมุดใช่แล้วครับ มันคือห้องสมุดผีสิงที่เป็นห้องสมุดแนวโกธิกที่อยู่ใน Felbrigg Hall เนี่ยแหละ คือถ้าไม่นับเรื่องราวสุดหลอนของมันนะนะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคฤหาสน์ที่สวยที่สุดในอังกฤษฝั่งตะวันออกเลย เดิมทีคฤหาสน์หลังเนี้ยเป็นบ้านของตระกูลเฟลบริกก็คือตามชื่อคฤหาสน์เลย ซึ่งนอกจากความสวยงามของมันแล้ว มันก็ซ่อนไปด้วยความหลอนความน่ากลัว ซึ่งมาจากวิญญาณที่โด่งดัง และก็เชื่อว่ายังคงอาศัยอยู่ในห้องโถง หรือว่าห้องสมุดในคฤหาสน์แห่งนี้ ที่รู้จักกันในนามวิลเลียมวินแฮมที่ สาม ขอเรียกสั้นๆว่าวินแฮมละกัน เขาเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น เป็นนักปราศรัยที่ฝีปากเก่งกาจวินแฮมเป็นคนรักหนังสือมาก และเขาก็เป็นนักสะสมหนังสือหายากอีกด้วย ทุกครั้งที่เขาเดินทางไปไหนมาไหน เวลาเขากลับมาบ้านก็จะมีหนังสือเพื่อเอามาไว้ที่ห้องสมุดสไตล์กอธิกที่คฤหาสน์ของเขาเสมอ คือหนึ่งในคอลเลกชันหนังสือที่เขาสะสม และก็เรียกว่าเก่าแก่ที่สุด มีอายุย้อนกลับไปถึงปี หนึ่งห้าศูนย์เก้า คือเรียกว่าสายลึกเลยล่ะ แต่เย็นวันหนึ่งของฤดูร้อนในปี หนึ่งแปดศูนย์เก้า วินแฮมต้องพบกับชะตากรรมบางอย่าง ในขณะที่เขาเดินทางกลับมาที่บ้าน เขาสังเกตเห็นว่ามีบ้านหลังหนึ่งกำลังถูกไฟไหม้ ซึ่งไอ้บ้านหลังที่ว่านี้ไม่ใช่บ้านของเขานะ แต่เผอิญว่ามันไปอยู่ใกล้กับบ้านพักของนายโรเบิร์ตนอร์ทเพื่อนของเขา ซึ่งนายวินแฮมก็รู้ดีว่าเพื่อนของเขาคนนี้เป็นนักสะสมหนังสือเช่นกัน นายโรเบิร์ตนอร์ทเพื่อนของเขาก็มีห้องสมุดที่เต็มไปด้วยหนังสือที่ทรงคุณค่ามากมาย ที่เก็บรักษาอยู่ในบ้าน นายวินแฮมพอเห็นเปลวเพลิงที่กำลังลุกโชน เขาจึงควบม้าอย่างเร็ว เพื่อจะเข้าไปช่วยเพื่อนของเขา จริงๆก็คือเข้าไปช่วยหนังสือเหล่านั้นนั่นแหละ นายวินแฮมพร้อมกับเพื่อนอีกสามคน ก็พยายามอย่างเต็มที่ในการดับไฟที่กำลังลุกไหม้และย้ายหนังสือออกมา จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถกู้หนังสือต้นฉบับ อันทรงคุณค่าได้เกือบหมด แต่การกู้ภัยในครั้งนั้น มันก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่เขาต้องจ่าย เพราะในขณะที่เขาพยายามกู้หนังสือ ให้รอดพ้นจากเพลิงไหม้นั้น เขาก็ได้ล้มลง และสะโพกก็กระแทกกับพื้นอย่างแรง จนเกิดเป็นแผลฟกช้ำ ซึ่งต่อมามันก็เกิดเป็นอาการบวมแบบบวมมาก เมื่อเขาไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษา แพทย์ก็แนะนำให้ทำการผ่าตัด แต่การผ่าตัดในยุคทศวรรษที่ สิบเก้า มันโหดร้าย มันเสี่ยงมาก ไม่เหมือนกับในยุคปัจจุบัน คือหลังจากที่เขารับการผ่าตัดวินแฮมก็ไม่สามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้ เขาเสียชีวิตไปในปี หนึ่งแแปดหนึ่งศูนย์ ร่างของเขาถูกนำไปฝังที่ห้องใต้ดินของโบสถ์ซึ่งนั่นก็คือคฤหาสน์ของเขาเองอยู่ไม่ได้ไกลจากห้องสมุดนัก หลังจากการตายของเขาก็มีข่าวลือหนาหูเลยว่าวิญญาณของเขาได้มาเฝ้าห้องสมุดโกธิกแห่งนี้ โดยมักปรากฏเป็นภาพลางๆ ที่กำลังอ่านหนังสือ หรือยืนอยู่ข้างโต๊ะที่มีหนังสือเล่มโปรดของเขาวางอยู่ มีเรื่องเล่าว่าถ้ามีการจัดเรียงหนังสือในลักษณะเฉพาะวิญญาณของเขาก็จะปรากฏตัวขึ้น รวมถึงชาวบ้านก็ยังเคยเห็นวิญญาณของนายวินแฮมได้ขับรถม้าผีฝ่าป่าอันมืดมิดของสถานที่แห่งนี้ มันก็เลยยิ่งไปเพิ่มความสนใจ เพิ่มความหลอนเพิ่มความลึกลับเกี่ยวกับห้องสมุดสไตล์โกธิกนี้เพิ่มขึ้นไปอีกสำหรับ Felbrigg Hall นี้ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นแลนด์มาร์คทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงความหลงใหลในวรรณกรรมของผู้อยู่อาศัยในอดีต การผสมผสานระหว่างความงดงามทางสถาปัตยกรรม และเรื่องราวชวนน่าขนลุก ซึ่งปัจจุบันก็เปิดเหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์ ให้กับบุคคลทั่วไปสามารถเข้าเยี่ยมชมได้ ซึ่งแน่นอนบนโลกนี้เชื่อว่ามีสถานที่หรือแม้แต่ห้องที่มีเรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวที่มันอยู่เหนือธรรมชาติอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันเจ๋งดีนะ คือในหลาย ๆ ประเทศอ่ะพลิกเอามาเป็นจุดขาย แทนที่จะปล่อยให้สถานที่นั้นๆ ถูกปิดตาย หรือว่าถูกทิ้งรกร้างไปแบบไร้ประโยชน์ ใครที่มีสถานที่หรือว่าห้องที่มีเรื่องราวลี้ลับ หรือว่าเรื่องราวเหนือธรรมชาติอ่ะก็พิมพ์มาเล่าให้ฟังกันได้ในคอมเมนต์หน่อยนะ แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ใน The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระ วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก แล้วเจอกัน